It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good.
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ เราจะเดินทางไปบางปูโดยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวหรือสายสุขุมวิทลงสถานีเคหะ ซึ่งการเดินทางแบบสาธารณะโดยรถไฟฟ้า เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างสะดวกสบายและรวดเร็ว
The BTS SkyTrain system.
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
และเมื่อเราถึงสถานีเคหะ เราจะออกประตู 3 และจะพบกับรถสองแถวและรถแท็กซี่ ใครที่สะดวกเลือกเดินทางโดยทางไหนก็ตามสะดวก ระยะทางไปบางปูก็ประมาณ 8 กิโลเมตร
ไปดูนกกันเหรอ นกมาแล้ว มาพฤศจิกามันจะมา ไม่เกินวันที่ 20มาถึง
คนที่เดินทางด้วยสองแถวก็ราคาประมาณ 10 บาท ส่วนแท็กซี่ก็ไม่เกิน 100 บาท เมื่อมาถึงแล้วก็ไปเดินสะพานศึกษาธรรมชาติ ชมความสวยงามของป่าชายเลน ดูสิ่งมีชีวิตรอบๆ ในช่วงเย็นบรรยากาศค่อนข้างดีมาก แสงแดดรำไร เหมาะแก่การมาถ่ายรูปหรือพักผ่อนเป็นอย่างมาก ก็จะมีผู้คนมาท่องเที่ยวมาตากอากาศ มาชมพระอาทิตย์ตก ณสถานที่แห่งนี้กันเป็นจำนวนมาก จากนั้นเราจะเดินไปยังสะพานสุขตา ตอนนี้อยู่ที่สถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการ ข้างหลังนี้จะเป็นวิวของนกนางนวลที่บินมาจากทางตอนกลางของเอเชียเนี่ยเยอะแยะเลย อาจจะมีคำถามว่าทำไมนกนางนวลต้องอพยพมาที่นี่ มีคำตอบนั่นก็คือ นกนางนวลที่พบที่บางปูส่วนมากเนี่ยเป็นนกนางนวลแบบธรรมดา เป็นนกอพยพย้ายถิ่นฐานมาจากทวีปเอเชียตอนกลาง เช่น จีน ทิเบต มองโกเลีย เป็นต้น ซึ่งจะอพยพเข้ามาในประเทศไทย ช่วงฤดูหนาว พบเห็นช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคม การอพยพย้ายถิ่นฐานของนกนางนวลคือการเคลื่อนย้าย ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำระหว่างพื้นที่เดิมที่ใช้เป็นแหล่งสร้างรังไข่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ สำหรับคนที่จะให้อาหารนกก็มี กากหมูกากไก่ในราคา 20-50 บาท ก็สามารถไปซื้อ มาได้ เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาว อุณหภูมิเริ่มลดลง น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง พืชหยุดการเจริญเติบโต สภาพที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสม และอาหารเริ่มลดน้อยลง นกจึงจำเป็นต้องอพยพเคลื่อนย้ายลงไปยังซีกโลกทางใต้ ซึ่งมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์และจะอาศัย ตลอดฤดูหนาว เมื่อถึงฤดูร้อนก็อพยพกลับไปยังถิ่นบ้านเกิด เดิมเพื่อสร้างรังวางไข่ เลี้ยงลูกให้เติบโตแข็งแรง และจะกลับมาบางปูอีกครั้งในฤดูหนาวของปีถัดไป หลังจากที่เราให้อาหารนกแล้วเราก็ต้องมาล้างมือเพราะว่ามันจะมีคราบไขมัน ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ สบู่ เป็นอันเรียบร้อย สำหรับคนที่ชอบการท่องเที่ยวแนวธรรมชาติและชอบถ่ายรูป ไม่ควรพลาดที่จะมาเก็บภาพสวยๆ ณ บางปูแห่งนี้ มีมุมถ่ายรูปที่สวยงาม นี่ก็จะเป็นมุม โดยรอบ 180 ถึง 360 องศา ก็จะมีคนมาจำนวนมากและฝูงนกที่โบยบินอยู่ตลอดเวลาในยามเย็น และบริเวณใกล้ๆกันนั้นจะมีศาลาสุขใจ ที่ มีห้องอาหารคอยบริการ เป็นอาหารแนวอาหารทะเลอาหารที่ค่อนข้างหลากหลาย ก็มีคนมารับประทานอาหารค่อนข้างเยอะพอสมควร และด้านหลังก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างเงียบสงบ เป็นวิวทะเลฝั่งอ่าวไทย และมาชมพระอาทิตย์ตกดิน แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า